สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีโกะนะคะตอนนี้ นางรำเปียกเอาทำไมถึงเปียกล่ะนางรำจ้อนชิ้นแล้ว โอ้ยไป เขามีอะไรกันตรงนี้เร็ว ไปอย่าจ้อนชิ้นขึ้น ไป
นางรำนางรำคนที่ยี่สิบวัน พอพี่เราให้เบอร์ใช่ไหมป้าก็กดตามเบอร์ขึ้นแม่แม่แซนนี่เฉยเลยแต่ว่าป้าเมมไม่อยู่
มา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 หวัดดีแม่เร็ว มาหวัดดีแม่เร็วเร็ว
อ้าวคุณแม่แซนนี่มาแล้วว้าย
มาหวัดดีแม่เร็ว
เอาไปสวัสดีคุณแม่กันเลยไป
โอ้ย
สวัสดีคุณยายกันเร็ว
ตัวน้อย
ไป
ไปสวัสดีค่ะแล้วลูก
สวัสดีค่ะคุณยายกันเร็วไป เร็วเร็วเร็ว ไป
เร็ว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 เขิน
ไปอ่ะเดินเข้าไปลูกเดินเข้าไป
มาสวัสดีจ้าคุณย่ากันเลย
อ่ะไปสวัสดีค่ะคุณย่ากันแล้วแล้ว
ย่าทวดหน่อยมา
อ่ะไปแล้วลูก
มาค่ะมา
อ่ะไปแล้วลูกไปเออสวัสดีจ้าสวยๆนะ ใครเนาะจ้าสวยนี่นะ อ้าวเห็นเขาเอ้พ่อเสื้อชุดล่ำกันหนูก็จะไปลำ
มามา
ก็จะไปรำ
จะไปรำบ่วันนี้นะมีรำ
ย่ามา
ไปไปลูกไปไปสวัสดีค่ะคุณย่ากันแล้วฮะสวัสดีค่ะลูกอันนี้นี่เลยคุณย่าอยู่นี่อาจ้าก่อนแล้ว
บ่
สวัสดีจ้าก่อน
เร็วขืนเท
นิ้วขาดไปแล้ว
โอ้ยนิ้วขาดแล้วขืนนะ
มีน้อย
สวัสดีจ้าเลย
มันร้อนมันร้อน อ่ะเร็วเร็วไปจ้าก่อนเร็ว
หายาก
อืมคุณน่ะ
งั้นมาหาป้าแตนกันหาป้าแตนกัน
เอาไปหาป้าแตงกันไปเลย
หาแตนกัน
ไป
มาหาแตนมา
ทำไมแต่งตัวนางรำ
อืม
มาหาแตนกันแล้ว
สวยจังเลย
เขินอะไรวะเนี่ย
จะไม่ได้รำเหรอลูก ไม่ได้รำกับเขา
ฮะ อ๋อ
แต่จะรำกับแม่พรุ่งนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เออดีแล้ว
พรุ่งนี้เยอะเลยแหละแม่
ก็ดีแล้วไงแต่แม่เป็นคนห้าสิบเก้าใช่ไหม
อ่ะทำดีๆลูกทำดีๆ
ใช่ค่ะ
ไหวไหวนะ
แม่เป็นคนที่หนึ่ง
แม่ลำลำช่วงช่วงเจ็ดโมงใช่ไหมเขาบอกอ่ะเจ็ดโมงเช้าไม่ไหวเจ็ดไหวไหม
ไม่รู้ว่าเปิ้ลเขาสเก็ตด้วนมาให้อ่ะอยู่ในนั้นแหละตามนั้นแหละอ่า
อ่าอ่าอ่า เพราะว่าถ้าสายสายแล้วแดดมันจะร้อน
แม่ไป ไหน
ไปไหน
แม่เราแม่แดดร้อนแม่ไปกรุงเทพมันจะเป็นยังไงใช่ไหม
โอ้ยไปรำแล้ว
แต่ตรงนี้มันโหแดดเลยแต่ว่าเจ็ดโมงไม่เท่าไหร่
อ่ะไปไปหนูจะไปลำ อ่ะสวัสดีจ้าก่อนจะไปลำอ่ะสวัสดีจ้าก่อนเร็วเอาเร็วเดี๋ยวใครจะเป็นนางรำคนที่เท่าไหร่นะคนที่ยี่สิบอ่ะ
อันนี้เสือให้หนูให้ป้าหน่อย
วันนี้หาย่าไหนแล้ว
แต่ป้ามีเบอร์แม่อยู่นะแต่แม่มาครั้งก่อน
ให้ย่าก่อนนะเร็ว
ขอถ่ายรูปหน่อยนะถ่ายรูปหน่อย
ให้ย่าก่อนนะเร็ว
ไม่เอาเออปล่อยไป ไปเขาเออไปแล้ว
อ่ะไป โอ้ยจะไปลำ
ใหม่ๆเขาจะเขินอย่างนี้แหละค่ะแต่พอพอชินหน่อยเนี่ยเขาไม่ห่างเลยนะไม่ถึงตา
อ่ะไป เออ วุ่นวายที่ไหน
เริ่มเลย พี่พลอย เอฟ ซีเซอร์ไพรส์ขนมถุงใหญ่มาเริ่มเลย
ฮะ
นู่นพี่พลอยได้ขนมถุงใหญ่มาเริ่มเลย
อู้ว่าฉัน อู้ยว่าฉัน
จากจากแม่โจ
โอ้
คุณแม่โจ้คุณแม่โจ้มอบให้
อ๋อ ค่ะ
ให้น้องพลอยนะขนมหนึ่งร้อยบาทโอ้โหเต็มถุงเลย
อ๋อขอบคุณค่ะ โอ้
เต็มถุงเลยหิ้วไปแล้วนั่น
โอ้ หิ้วไปแล้ว
โอ้ย วิ่งไปหาขนมแล้วบะเบ้
ฮะ ไปแล้วเหรอลูก
เอาไปเอ้ย
โอ้โห นอนกินทั้งคืนเลยล่ะเนาะ
เออ
ตอนเย็นนี่นอนกินทั้งคืนแล้วแหละ
นอนกินทั้งคืนเอาขนมของ
โอ้โห
แม่พีใส่ไปด้วย
<laughs>
เผื่อแม่พีกินได้ด้วยไง
โอเคค่ะ
เออผสมผสมกันไป
อืม เขาไม่มีชื่อแต่หนูอยากมีส่วนร่วมเฉยๆเขาบอก
ได้ดีแล้วใส่ชุดสีเอาย่ายังไม่ได้จัดผลไม้
ขนมถุงใหญ่
ยังค่ะรอแป๊บนึง
โอ้โห
กำลังไปเรียกน้ำมนต์
โอเค
โหว่าน้องว่าผู้โอ้
กินไหม พี่ไฮ
ขอบคุณค่ะคุณยายบอก
พี่ไฮนางวอนะ
อืม อืม
นางสงกรานต์อ่ะมากวดนางสงกรานต์หน่อยเร็ว เจอนางสงกรานต์โบกมือด้วยค่ะโบกมือด้วยค่ะอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยดูนางสงกรานต์
โอ้แต่ละนางสงกรานต์แล้วห้องจินล้มละ ไปไป
ที่ล้ม
ลำแล้วลำแล้ว
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาโนละแม่นกราบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์
เขาไม่รำเหรอ
รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น
ฮะไม่รำเหรอ
หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาโนละแม่นทินนี่ กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำหล่อแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติงรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
มานี่ลูกมา มานี่มาลูกมา